วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับนวัตกรรมชุดคาบาเร่โชว์ถอดประกอบได้ เจ้าแรกของวงการโชว์ค่ะ ชุดคาบาเร่โชว์นั้นมีขนาดที่เวอร์วังอลังการ ดังนั้นจึงขนย้ายลำบากค่ะ เราจึงออกแบบนวัตกรรมขึ้นมา เพื่อให้ชุดคาบาเร่นั้นสามารถถอดประกอบได้ง่ายนิดเดียว ทุกท่านเห็นไหมคะ โอ้โห ชุดคาบาเร่ของเราถูกแยกส่วนเป็นชิ้นส่วนต่างๆค่ะ เวลาเราจะใช้งานเราก็ประกอบง่าย ดูในส่วนของปีกเห็นไหมคะ แค่ประกอบปีกซ้าย ปีกขวากดตึ้งตึ้งเสร็จแล้ว ดูในส่วนของหัวคาบาเร่โชว์ค่ะ แค่นำตัวจิ๊กซอว์ต่างๆ มารวมกันกด 2-3 ทีนะคะ ใช้เวลาประกอบชุดไม่ถึง 1 นาที ก็ได้เป็นชุดคาบาเร่โชว์ที่เวอร์วังอลังการแล้ว ที่เราทำได้เช่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาคือเรามีตัวแป๊กค่ะ ที่เป็นตัวยึดติดจิ๊กซอว์ต่างๆ ตัวแป๊กนี้นะคะ ออกแบบและหลอมเองโดย JENNYWONG ของเราค่ะทำให้โครงสร้างของเขานั้นแข็งแรงนะคะ ตัวแป๊กตัวผู้และตัวแป๊กตัวเมียจะมีความลึกและฟิต รวมถึงหนาและรับน้ำหนักได้มากกว่าแป๊กอื่นๆ ที่คุณเห็นตามท้องตลาดเห็นไหมคะ อันนี้คือแป๊กตามท้องตลาดนะคะ เขาจะเบาบางนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่า ไม่เหมาะที่จะมายึดติดของชุดคาบาเร่โชว์ของเรา นอกจากนี้ค่ะ ตัวชุดของเรานะคะ ยังมีอินโนเวชันที่ทำให้น้ำหนักเบา แต่ก่อนชุดคาบาเร่นะคะโอ้ยหนัก 25-30 โลเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึง 5 กิโลกรัม เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีในการสานลวดนะคะ แทนโครงชุดเดิมที่เขาจะนิยมทำเป็นเหล็ก ซึ่งหนักมากนะคะ และลวดตัวนี้เรามาถักทอคล้ายกันสานตะกร้าแบบภูมิปัญญาไทย จึงทำให้เบาค่ะ รวมกับตัวแป๊กที่เป็นอินโนเวชันเดิมของเรานะคะทำให้เต้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด โยกเท่าไหร่ก็ไม่หลุด น้ำหนักเบาเบานางโชว์สบายอกสบายใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูตอนที่พวกเราแสดงโชว์นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห โยกเข้าไป เต้นเข้าไปเป็นไงคะโอ้ยเต้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด โยกเท่าไหร่ก็ไม่หลุดสะบัดเข้าไป โอ้โห เลิศสวยงามอลังการ และนี่คือนวัตกรรมชุดคาบาเร่โชว์ถอดประกอบได้เจ้าแรกของวงการโชว์ค่ะ นี่คือ JENNYWONG ความอลังการที่เข้าใจคุณค่ะ